สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับ ก็นี่ครับอัปเดตรถป๋าเหลาขึ้นเลยขึ้นเลย
แล้วว่า
อัปเดตรถป๋าเหลาครับนี่กำลัง วันนี้จะต้อง ป๋าเหลาต้อง modify คันนี้นะครับนี่ต้องรื้อพวกหม้อนงหม้อน้ำรื้อเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับรื้อออกก็ วางหม้อน้ำใหม่ครับ ทำ ช่วงลงช่วงล่างใหม่นี่ก็จะเป็น ช่างเชื่อมครับช่างเชื่อมในตำนานของเราครับนี่
ครับ
เชื่อมเหล็กเก่งครับโสดไม่มีเมีย
เออการผมมัน
แต่ว่า
อยู่แต่ว่าจ้างครับ
เมียเขานี่อย่าเผลอครับเพื่อนนี่ ถอยเร็วพัฒนาย
ได้
ดูช่างเชื่อมของเรา อันนี้เฮ็ดคานขาโตไปใส่หม่องนะครับเด้บ่ได้สำรวจเด้นี่ เฮ็ดขาโตไปใส่หม่องครับ
มา
ฮะ
ว่างอะไรเด้อ
บ่ว่างอะไรบ่ห่วยว่าแม่นขาโตไปใส่หม่องเนาะ
ครับ
เดี๋ยวต้อง modify คันนี้ครับ
ขอบคุณมากเลยไปดีใจมากเลยไม่มีอะไรตอบแทนหรอก
กลับมาอีกครั้งป๋าเอ้ย
ก็มีต้องว่าแล้วที่มันเกิดเห็นนี่นะค่อยสร้างค่อยทำไป
อู้ผมชอบมากครับ ท่อใหญ่ครับสี่นิ้วครับคันนี้ ยังชอบเลยอ่ะสำหรับคันนี้นะพี่น้องนะผมจะไล่สเปคให้ฟังครับเนาะเครื่องนิสสันครับ เอฟ อี หก ครับคันนี้ ปั๊มเอ่อไดกินยี่สิบสองครับก็เพราะว่า
ใกล้ๆเนาะ
ตามสเปคเนาะพี่น้องเนาะ ปั๊มไดกินยี่สิบสองช่วงล่างสิบครับคันนี้มอเตอร์ใครจะบ้าครับ
ครับ
ไม่ธรรมดานะครับนี่สเปคนี้ก็
ผมออกไปประมาณ สิบห้านาที
ถือว่า จิ๊ดจ๊าดในจิ๊ดจ๊าดในเอ่อสเปคของเขานะครับเนาะ ก็จะไปเทียบกับสิบสอง ยี่สิบสามอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ครับ ก็ต้องตามสเปคนะครับเนาะ
ถ้าเราออกจากคนใจปุ๊บเราก็มันเลี้ยวแยกไปทีออกจากคนใจมันยี่สิบโลมันตรงเลยง่าย
สวยงามเลย คันนี้จะเป็นรถป๋าเหลานะครับแกไป
ห้าเลยวะ
ซื้อมา นี่
เออ
กูปันหัน
หามหามหาม
ครับ
หามาใส่ ลูกเว้ลูกเว้ ลูกเว้ หามาใส่ เออ
ครับ
จับจับหัวไปเลย
เออไป
สองเกี่ยวแล้ว
เออ
เอาแนม
ถูกแต่อาตมาว่าบางถูกเลยง่ายเลยเพราะว่ามันง่ายอยู่
ว่าจะเปลี่ยนโซ่คันนี้ใหม่ครับพี่น้องนะ
โทษตัดตัดเลยเงินกับบ่มี
โซ่มัน สึกหมดแล้ว
โอ้มันก็เป็นนายทุนนี่ตัว มันธรรมดาดิ
ยังแข็ง
ไปอ่ะ ขอน้ำ
นี่มันต้องถอดนี่ก้อนนี่ นี่นี่ ถอดตัวนี้ออก เดี๋ยวลื้อครับลื้อหม้อน้ำเลยวันนี้
นั่นตรงมือกัดมันถึงมาห้องคน
ลื้อหม้อน้ำหม้อออยครับออกเลย
ไอ้แหลมกูเลยต้นบ่ตื่นเลย
ห่วยนั่งเกาหัวงอกๆแล้ว อันเฮ็ดแล้วแค่เนี้ย
อืม
เฮ็ดแล้วก็แต่แก้ไปเรื่อยนะถอดไปเรื่อยไปเรื่อย กันแต่ที่แรกเลยนี่โอ้จะจองอะไรก่อนวะ ลูกน้องก็เกียร์อยู่ด้วยนี่กำลังเกียร์อยู่
นี่ก็แม่นบ่แม่น ว่านั่งนี่โทรศัพท์เลย
โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย
ผู้ใดผู้ใดเฮ็ดเยอะเนี่ย
ฮะ
ผู้ใดนะ
กะช่างใหญ่โอเล่ มือรองก็ช่างหวัง ช่างหมูนี่หยอดน้ำกรดว่ามื้อนี่
งูนะ
อืม เพิ่นนัดกันอยู่เด้ล่ะ ประกอบเลยมื้อนี้จัดหนักเลย
เรื่องยังมันนี่
โอ้หลายอย่างขนาด เฮ็ดตู้ไหม คันนี้ก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเนี่ย ระบบโล่งดีครับคันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ เป็นรถรุ่นกลางครับดูครับ โล่งซ่อมง่ายครับ ถึงจะเก่าแต่ก็มันบำรุงรักษาง่ายก็จัดไปครับ เพราะ ไม่ใช่ ขี่ป่ะ เผาระบบเปลี่ยนว่าวะ พวกนี้ก็ต้องเปลี่ยนวินใหม่ครับวินมันวินมันจมหมดแล้วครับเนี่ย เปลี่ยนวินใหม่ น่าจะได้ทำแท่นปั๊มใหม่ด้วยครับแท่นปั๊มมันอ่อนครับ ก็เก็บไปทีละแผลเนาะพี่น้องเนาะ รถเกี่ยวนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับถ้าเล่นรถเก่าถ้าเล่นรถใหม่ก็โอเคหน่อยครับดีไป แต่ ขี้หมูขี้หมาอย่างเรานี่ฮะ
ตัวแยกไหม
เอออยู่นี่แหละ
คนไว้บุญ
หืมว่าเดี๋ยวไปพ่อตู่
บ่มี
ฟังปุ่นวะ ปุ่นปุ่นปุ่น ไม่คู่ปุ่น ขี้หมูขี้หมาอย่างเรานี่ไม่มีเงินซื้อหรอกครับไอ้สองสามล้านครับ ซื้อแต่สองแสนนี่ก็เบิดดากแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ตามมีตามเกิดนะครับเนาะผมไม่ซีเรียสครับ ค่อยเป็นค่อยไป
ตัวนี้ลงไปวะมันสร้างบ่
ห้องช้างห้องช้างแม่นบ่ แม่นบ่ ถาม มาได้มั้งวะจอย
มันสร้างเบิดบ่
แม่นห้องช้างห้องแม่นห้อง
มองพุ่นน่ะ
ของห้องไปใส่เบิดวะ
ตัวใหญ่กูเห็นมีจังตัวเลยนี่
ฮะ เอาตัวแยกสองอันแม่คือสิบ่เห็น อยู่เทิงรถพุ่นบ่ กุญแจหายหมดครับ นั่นดิตัวแยก โอ้มันสิเต้นซักพี่เนาะ นี่ครับกุญแจวางอยู่ตัวนี้นะพี่น้องนะแต่หาไม่เจอครับ ถอดแล้วครับ อุ้ยแข็งตัว ตัดได้เพียง
ตัดยัง พูดถอดเลย
ถอดเลย
ต่อมาเลยยังไงอันน้อยก็ ไอ้ว่านี่ก็ย้ายไปพูดว่าตัวนี้จะลากต่อไอ้ เออย้ายไปพุ่น วันไปรุ่นเว้ย
เฮ็ดหยัง
ว่ามันเปลี่ยนเนาะ
นี่ครับที่วางกุญแจครับโอ้ผู้นอกเขาจัดเตรียมเลย
ตัดมาสั่นตัวนี้
ฟังเหนียวไปวางลังบอกว่า
นะ คือหมูเบียร์เฮ็ดไปของหมูกูละเงือละงะอยู่
แจเยอะจัดครับ น้ำเฮียดิ เผาเผานี่ว่าได้เปลี่ยนหรอ
ละอยู่แม่งเบิดก่อน
นี่ไหม
เดี๋ยวบดออกมาเบิดเลย
จำแต่พันนี่เด้อ
ตอนนั้นเทศนี่เลยบ่ว่าไง
นี่มันต้องมาถอดตัวนี้อีกกู
เนี่ย ที่เลยเนาะอันเดียวกัน
เอออันเดียวกันเดียวกัน
ใส่นอนรถเกี่ยว
นั่นนี่กระป๋องหนึ่ง เออ ตัดมาของวัน
เบียร์ เบียร์เลย
หน่อยขนาดบอกเก็บยังทำนี่เนาะ มันใหญ่มันใหญ่เอาเก็บให้มันดูว่ายังวะ โอ้เงืดไหลเลยเว้ย
ช่างเดี๋ยวช่างนี่จัดให้
นี่จะให้ คอยบอกให้มันถอดอันอัดกองแก้วไหมมันข่อยยินเข่าไหมแม่งมันขันกองอากาศเขาลงเลยว่ะ โว้ย ตายกู กูเบิดคำบอกเลยว่ะ บอกให้มันถอดกองแก้วเนาะ ถอดกองอากาศลงมาเลยเนาะ เออ ลูกน้องไหมโอ้ตายตายตายวะ เอาไว้เอาไว้
จัดให้
จัดให้อะ
โอ้ยโอ้ย
เขาดูดูหน้าเลย ช่าง ช่างอย่างเงี้ยโอเค ช่างหัวมันเถอะ
ช่างมันทึก
คนกันเอกเนาะ
เอาอันนี้ใบใบตัวเฟื่องมันใหม่ๆอยู่ตัวนี้
ไม่รู้ตัว
เกี่ยวกับขอไม่ใช่ของคำผสม
เฮ็ดดากมันมาเอ้ยเฮ็ดไอ้ท้องมันใหม่ไหมตัดท้องมันหลีดไหม ท้องมัน
เกี่ยวกับขอคำนี้จะ ไป
ของผู้ใดเด้อนี่
มัน ไปเลยเหรอ มันเลยเรื่องที่ต่อไปเลย
โอ้ยจะไปหาอะไรด้วย
บ่ฟ้าวหรอกพี่นี่เรื่อยๆ แท่นเฮ็ดไอ้ แท่นปั๊มนี่บ่บ่ได้ซื้อใหม่บ่
โอ้ยตัดแม่เลยแต่แสบเลยกู
เอ้า
เออก็ว่านี่อ๋อ
เหลืองรถ
สองอ่ะ
ตัดออกก่อนก็ได้
ไป ได้เลย เอาไปไปยังหมดแล้ว
ป่าเราจะใส่ปั๊มแฝดนะครับ ไม่รู้ว่าจะ จวดหรือยังไงพี่น้อง แกจะใส่ปั๊มแฝด
ได้มาเลย
เอา แยกตรงสองอันวะเออโอ้สร้างเนี่ย
เออ
มันจะเสียเจ้าของกันนะ
ได้หน่อยที่ใส่ไฟพ่อ
แต่ว่าตัวเดียว
เอาไว้เลยพ่อได้หน่อยใส่ไฟ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องซีเบียร์ดัมซิ่งด้วยเด้อเดี๋ยวเราชมคลิปตอนต่อไปนะครับเนาะว่าป่าเราแกจะทำอะไรบ้างครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องลำลาพี่น้องชาว เอฟ ซี ไปก่อนนะครับเนาะ
เอาจะมียังหาเจ้าของดีๆหมด
อ่ะสวัสดีครับ